ำมันโผล่มาจากตรงเนี้ย เนี่ยแล้วมันก็ เนี่ย มันเป็นตาน้ำเขาไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับตรงนี้ไง
อือฮึ
ดูความใสมันเห็นไหม
ใส่แล้ว
ไปบ่อน้ำผุดทาง ที่ลิฟต์ที่จอดลิฟต์ที่จอดรถเต็ม
ที่จอดรถเต็ม
ที่จอดรถเมื่อกี้เรามาที่จอดรถเต็ม ต้องไปจอดนู่นหน้าศาล
บ่อน้ำผุด
บ่อน้ำผุดธรรมชาติปากช่อง
ตัวก็ไม่ได้ถือมา
ห้ามเอาอะไรเข้าเลยเห็นไหม ไป
ไป let's go อ้าวโห
มีเรือด้วย ไม่เสียค่าเข้า ใช่ ไปเดินไปเลย อันนี้บ่อซีสีมันจะเป็นลงอันนี้เลยน้ำทานเลย ตรงไปเลยลูกตรงไปเลย
ชอบ
ตรงนี้ผู้ใหญ่เขาเล่นไงตอน
มากป๋า
จะไปอีก
เขาใส่คอลีนมั้ยน่ะ
เขาจะใส่ได้ไงล่ะ นี่จะลงเล่นตรงนี้ปะล่ะ เดี๋ยวจะไปเดินไปดูตาน้ำก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ห้ามโดดลงน้ำลองไฟฟ้าช็อตเขาก็ต้องพูดขู่ไว้เนี่ย ที่ป๋าบอกมันเป็นตาน้ำโผล่มาอย่างเนี้ย รู้แล้วเขาไม่ให้เล่นไงมันเป็นตาน้ำไง มาดูตาน้ำกับป๋าก่อน เห็นไหมที่มันเป็นคลื่นเนี่ย แสดงว่าน้ำมันโผล่มาจากตรงเนี้ย เนี่ยแล้วมันก็ เนี่ย มันเป็นตาน้ำเขาไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับตรงนี้ไง ดูความใสมันเห็นไหม มองมาถึงที่พื้นเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นดีกว่าเราเดินไป เราค่อยเดิน เดินไปก่อนเดินไปหามาก่อน
ป๋าเจอของลับ
เดินไปก่อน
ลึกเราเล่นแค่ตรงนี้ได้ไหม
โอ้ดูฝรั่ง ฝรั่งว่ายท่ากบ เห็นไหมฝรั่งจะเป็นกบ
ไปไหว้ไป
ถ้ากบเลย
เนี่ย
เดี๋ยวนี้
เดินไปลูกเดินไปนี่เดินไปหามะ นั่งสินั่ง
โอ้ยหนาวเดี๋ยวก่อนนะขอทำใจก่อน หินแหลมอ่ะ เฮ้ย ไปหินแหลมนะนี่จะไปอยู่ตรงนี้ หินแหลมมาก
มารอแล้ว
ไปไหนอ่ะ
อันลิฟต์ไม่ต้องกลัวจมเนี่ยเขาเลี้ยงมือ เขาเลี้ยงมือ ไหนว่ายังไง คิดเนี่ย
ไปที่เกียจนั่งไป ถึงจะหวาดจะตู่ ถอดชูชีพนี่จะอยู่ตรงนี้ก่อน บอกว่าชีวิตตายนะครับป๋าบอกว่าเก่งนะ โชว์นะครับ
เออนะ
ป๋าดู ไม่ดูหน่อยอยากเห็นป๋าบ้าง
โคตรเลยนะ
ป๋าป๋า ไป
ลิฟต์ท่าหมาป๋าไหว้ท่าหมาลิฟต์
หินบาดขาน่ะ
เดินยังไงหินบาดขาเวลาลิฟต์เดินลิฟต์ต้องแตะแตะแตะนี้ก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวโดนก้อน
ใช่เพื่อน
มาหามาเยอะๆ มันไม่จมหรอกมันขึ้นชูชีพ ทำไมหันไปทางซ้ายเอาน้ำหนักไปทางนี้ ทางซ้าย มันไม่จมหรอกลูกนี่ใส่เสื้ออยู่
ป๋าคะ รอรับลูกนะรอรับ
ไม่รอเล่น การเอ็นมาฝั่งนี้ เออ เอายัง ไม่ต้องมา พยายามเข้าฝั่งลูก อย่าเล่นข้างนอกมันรก
ก็ได้
ทางกลับ ไปเดินขึ้นมาสิลูก
มาถอดให้พี่
ไปเดิน บ่อหนึ่งบ่อสองอีกครึ่งหนึ่งตื้นเด็กเล่นได้ มาเดินดีๆลูก บ่อสี่เด็กเล่นสบาย บ่อสองบ่อสามเนี่ยบ่อสามไม่ใช่ไหม ไปเดินดีๆลูกดูทาง ดีๆระวังลื่นลูกระวังลื่น
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณี